อันนี้คุณวีระบอกว่าเป็นการโพสต์ข้อความในกลุ่มไลน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ของคุณประสาทประสาทวินิจฉัยที่ไหนครับในกลุ่มไลน์กลุ่มไหน
ครับ ในกลุ่มไลน์ของข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศ
อ่า ถ้าสมมติว่าจริงข้อความอ่านว่าอย่างนี้นะครับ เมื่อวานนี้เมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมาธิการฝ่ายไทยผมก็วางแผนว่าหลังจากหารือเรื่องต่างๆเสร็จแล้วผมจะขอเล่าให้ฟังว่าทำไมฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องยอมรับแผนที่คณะกรรมการปักปันตามมาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสน
รับละ
ไม่ใช่เพียงแค่เพราะศาลโลกเคยมีคำพิพากษาว่ามีผลผูกพันทางกฎหมายแต่เพราะมีประโยชน์ต่อท่าทีของฝ่ายไทย ในพื้นที่หลายแห่ง คิดเป็นเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยตารางกิโลเมตรผมกะจะขอที่ประชุมว่าถือว่าจบการประชุมแล้วแต่ผมขอเล่านิทานชายแดนให้ฟังจะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงหากท่านใดไม่สะดวกจะไม่รบกวนเวลาจะเล่าให้ฟังเฉพาะท่านที่สนใจ ประชุมเสร็จก็เกือบบ่ายสี่กำลังจะเริ่มพูดที่ตามคิดไว้ก็ได้รับแจ้งว่ารัฐมนตรีว่าการมีนัดแถลงข่าว ต้องการให้ผมไปสรุปผลการประชุมให้ท่านทราบผมก็เลยแค่บอกที่ประชุมว่าอยากจะขอเล่านิทานแต่ไม่มีเวลาแล้วในการประชุมครั้งต่อไปจะขอเวลาที่ท่าน ที่สนใจฟังน่าเสียดายแต่ก็มีบางท่านบอกว่าช่วงที่ท่านไปพนมเปญหากมีเวลาช่วยเล่านิทานให้ฟังด้วยเฮ้อ ก็แปลว่าอะไรครับ
โกหก เอ่อประสาทโกหกนะนี่ผมขอพูดตรงๆเลย นะนายประสาทโกหก ศาลโลกไม่เคยยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนให้เรานะ ไม่เคยยอมรับนะครับล่าสุดเนี่ยในคำพิพากษาในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ นะที่ศาลโลกนะครับตัดสิน
ก็ไม่ได้พิพากษาแผนที่
ไม่ใช่กัมพูชาขอนะครับเขมรขอแต่ศาลโลกบอกว่าไปคุยกันเอง
อืม
นะไม่ให้ ไม่ระบุว่าให้ใช้ต่อไปนี้ ความขัดแย้งระหว่างนะครับไทยกับเขมรนี่ให้ใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนศาลโลกบอกไม่เกี่ยวอันนี้เกินคำขอไม่เกี่ยวศาลโลกไม่ให้เห็นไหมนายประสาทเนี่ยนะ คุณจะไปทำหน้าที่พวกนี้คุณยังโกหกเลยคุณยังโกหกพวก ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศด้วยกันเลยเห็นไหมแล้วคุณก็คงไม่คิดนะว่าไอ้ไอ้แชทไลน์ของคุณเนี่ยมันจะหลุดมาถึงวีระ นะเพราะว่าข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศบางคนก็ทนไม่ได้
อืม
เขาก็เลยส่งมาให้ผมดูนะแล้วเขาก็บอกว่าอย่างเงี้ยนะครับถ้าให้ไปเนี่ยชิบหายแน่ประเทศไทยนี่เขาพูดคำนี้กับผมเลยนะ
อืม
นะครับก็บอกว่าโอ้โหถ้าความคิดอย่างเงี้ยนะครับ เพราะอะไรอย่างที่ผมพูดตั้งแต่วันที่สิบนะครับจำได้ไหมวันที่สิบที่ผ่านมาวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยครับที่เราไปยื่นหนังสือนะครับให้กับรัฐบาลเนี่ยที่ผมเนี่ยนะครับได้เปิดออกมาว่าผมมีประสบการณ์กับนายประสาทโดยตรงเนี่ยนายประสาทเนี่ยยังนะครับ ยังจะ ไปยอมรับนะครับการ ใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนของเขมร ทั้งๆที่ก็รู้อยู่ว่าเขมรเนี่ยนะครับมันใช้แผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วมันก็ส่งกำลังเข้ามายึดหมู่บ้านหนองจานที่ผมถูกจับนั่นแหละ แล้วก็จะมาบังคับให้ผมเนี่ยยอมรับว่า ผมเนี่ยนะครับเข้าไปอยู่ในเขตประเทศเขมร มันเป็นการอ้างสิทธิ์ทับซ้อนเข้ามาไทยไม่เคยไปอ้างทับ เขมรเลยแต่เขมรเนี่ยมันอ้างทับเข้ามาตามแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแต่นายประสาทเนี่ยจะบังคับให้เจ็ดคนไทยที่โดนจับในวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยยอมรับผิด ว่า เราเนี่ยพลาดแล้วเราเข้าไปในเขตประเทศเขาผมก็เลยด่าเนี่ยมันประเทศเขาที่ไหนอ่ะมันเป็นบ้านหนองจาน มันเป็นอธิปไตยไทย นะแล้วผมก็ยืนกรานเด็ดขาดเลยว่าไม่ยอมรับยังไงก็ไม่ยอมรับเห็นไหมจนในที่สุดเนี่ยเขมรก็เลยต้องเพิ่มข้อหาผมเนี่ยอีกข้อหาหนึ่งว่าเป็นจราชนเนี่ย นะคุณลาตีพอคุณลาตีเนี่ยนะครับตอนแรกก็จะไปคล้อยตามเขาเพราะถูกหลอกพอคุณลาตีเห็นผมเด็ดเดี่ยวยืนยันนะครับไม่ยอมรับคุณลาตีก็เลยกลับนะมาอยู่กับผมก็ปฏิเสธไม่ไม่เซ็นชื่อที่จะยอมรับผิดมันก็เลยยัดข้อหาคุณลาตีเป็นสายลับอีกคนหนึ่ง ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างคุณลาตีเนี่ยแหละตลอดชีวิตแต่เธอทำธุรกิจ เธอไม่เคยเกี่ยวข้องอะไรกับการเมืองเธอก็ยังถูกยัดข้อหาเป็นสายลับและไอ้นายประสาทเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขาเนี่ยเป็นเอกอัครราชทูต มีหน้าที่ดูแลพวกเราที่ถูกจับไปที่พนมเปญโดยตรงแต่กลับปล่อยให้เขายัดข้อหาพวกเรา ผมกับคุณลาตีเป็นสายลับดูสิครับเนี่ยไอ้คนอย่างนี้เหรอจะให้ไปทำหน้าที่นะครับรักษาอธิปไตยไปเจรจากับเขมรพวกนี้แล้วแนวคิดเขาเห็นไหมครับเขาเพิ่งโพสต์ไม่กี่วันมาเนี่ยกับบรรดาข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศว่าเขาเนี่ย เห็นด้วยเขายอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนแล้วก็ยังพูดโอ้อวดอีกว่า
ไทยจะได้เปรียบ
ใครจะได้เปรียบร้อยตารางกิโลเมตรไอ้บ้ามันจะได้เปรียบยังไงนะเจ็ดจังหวัดตลอดแนวชายแดนเนี่ยคิดคร่าวๆเลยนะแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเอาแค่ล้ำเข้ามาตลอดแนวชายแดนแค่สองร้อยเมตร คิดเป็นพื้นที่นี่มันเกือบสองล้านไร่แล้ว
อืม
เรามีแต่เสีย มันมีจุดไหนที่เราเข้าไปได้เปรียบผมไม่เชื่อ นายประสาทพูดว่าเราจะได้เปรียบถึงหนึ่งร้อยตารางกิโลเมตรไอ้บ้าผมไม่เชื่อเป็นไปไม่ได้
ครับอาจารย์
ไอ้คนอย่างเงี้ยเนี่ยไอ้คนอย่างเงี้ยนะจะให้มันไป
เป็นประธาน เจ บีซี
เออพวกนี้ก็ชิบหายอย่างนั้นนะผมบอกให้